สวัสดีค่ะ ธีรรัตน์ คชการ จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี และคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ วันนี้จะขอมาเล่าเรื่องการแบ่งกลุ่มเชื้อไวรัส สำหรับการแบ่งเชื้อไวรัสนะคะ การแบ่งที่น่าจะตรงไปตรงมาที่สุดก็คือแบ่งตามการก่อโรค หรือว่าแบ่งตามการสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัส แต่ว่าสำหรับโควิด-19 เนี่ยเรายังไม่มีข้อมูลตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจึงจะแบ่งเชื้อตามลักษณะพันธุกรรมในจีโนม อันนี้ยกตัวอย่างนะคะว่าเชื้อไวรัสแต่ละตัวมีหน้าตาต่างๆกันไปตามลักษณะพันธุกรรมในจีโนมที่แตกต่างกัน เราก็จะแบ่งเชื้อวิธีการแบ่งเนี่ยก็คือจะแบ่งได้ 3 วิธี วิธีที่ 1 ก็คือแบ่งตามการเปลี่ยนแปลงรหัสพันธุกรรมเพียงแค่ 1-2 ตำแหน่งเท่านั้น ในกรณีนี้ก็คือแบ่งตามสี เราก็จะได้ไวรัสกลุ่มสีฟ้า แล้วก็ไวรัสกลุ่มสีส้ม เป็น 2 กลุ่มแยกออกจากกัน ทีนี้พอมีไวรัสตัวใหม่โผล่ขึ้นมา เป็นสีฟ้า เราก็จะจัดเข้ากลุ่มสีฟ้า จัดกลุ่มง่าย ดูง่าย เข้าใจง่าย แต่ว่าเราจะบอกความสัมพันธ์ไม่ได้ว่าไวรัสตัวใหม่นี้เป็นญาติของใครในกลุ่มสีฟ้า เราไม่สามารถจะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างไวรัสภายในกลุ่มเดียวกันได้สำหรับวิธีที่2นะคะ ก็คือนับความแตกต่าง ยกตัวอย่างเช่น เจ้าไวรัสแก้มแดงตัวนี้ห่างกับคุณปู่ไวรัสอยู่ 4 อย่าง แล้วไวรัสแก้มแดงตัวนี้ก็ห่างกับไวรัสสีส้มอยู่ 4 อย่างเหมือนกัน ก็คือแสดงว่าเจ้าแก้มแดงกับคุณปู่ แล้วก็เจ้าแก้มแดงกับคุณส้มเนี่ยห่างกัน 4 รุ่นแน่นอน แต่ว่าบอกไม่ได้ว่าใครเป็นปู่ใครเป็นหลาน หรือว่าใครเป็นลูกพี่ลูกน้องของกันและกัน ทีนี้สมมุติว่ามีไวรัสตัวใหม่โผล่ขึ้นมา ห่างกับคุณแก้มแดงอยู่แค่ 1 อย่าง ก็น่าจะจัดกลุ่มเข้ากับคุณแก้มแดงได้ แต่ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าเจ้าตัวใหม่เนี่ยเป็นลูก หรือว่าเป็นพี่น้อง หรือว่าเป็นพ่อแม่ที่หายไปของเจ้าแก้มแดงสำหรับแบบที่ 3 นะคะ ก็คือแบ่งโดยวาดแผนผังครอบครัวเอาไว้ก่อน ก็คือเราจะใช้ข้อมูลของหน้าตาไวรัสเท่าที่มีอยู่ในปัจจุบันว่าแล้วก็ปัจจัยอื่นๆเนี่ยร่วมๆกัน คาดเดาความสัมพันธ์ว่าใครสืบเชื้อสายมาจากใคร ใครน่าจะเป็นบรรพบุรุษของตัวอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นเจ้าคุณปู่ไวรัสตัวนี้ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเมื่อไวรัสสืบเชื้อสายต่อๆกันมา ก็จะมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ เมื่อเราวาดแผนผังครอบครัวออกมาได้แล้ว เราก็จึงจะสามารถจัดกลุ่มได้ ก็คือเหมือนกับแบ่งเป็นครอบครัวเล็กๆ ย่อยๆ ลงไป อาจจะมีครอบครัวใหญ่ แล้วก็มีครอบครัวเล็กอยู่ข้างในครอบครัวใหญ่ก็ได้ สมมุติว่ามีไวรัสตัวใหม่โผล่ขึ้นมา เราก็สามารถที่จะจัดเจ้าตัวนี้เข้าไปในแผนผังครอบครัวที่วาดเอาไว้แล้วได้ รู้ได้ว่าเจ้าตัวนี้สืบเชื้อสายมาจากใคร หรือว่าเป็นพ่อหรือพี่น้องของใคร เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับการแบ่งไวรัส เราสามารถที่จะเลือกดูความแตกต่างจากเพียง 1-2 ตำแหน่งก็ได้ แต่ว่าก็หมายความว่าเราจะต้องโยนความแตกต่างอื่นๆทิ้งไป แล้วเราก็จะเสียความสามารถที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างไวรัสภายในกลุ่ม หรือว่าเราอาจจะแบ่งกลุ่มโดยนับความแตกต่างก็ได้ คิดคำนวณได้ง่ายไว แต่ว่าเราก็ยังจะไม่สามารถเชื่อมโยงได้ว่าใครเนี่ยสืบเชื้อสายต่อมาจากใคร สุดท้ายเราก็สามารถที่จะแบ่งโดยวาดแผนผังครอบครัวไว้ก่อนได้ อันนี้จะคิดคำนวณได้ช้ากว่ายากกว่านิดหน่อย แล้วก็ใช้ปัจจัยต่างๆร่วมกัน แต่ว่าเราสามารถที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างไวรัสได้ เชื่อมโยงได้ว่าไวรัสตัวเนี้ยการส่งต่อมาจากเมืองสู่เมืองเกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งวิธีนี้นักวิทยาศาสตร์ใช้เชื่อถือกันแล้วก็ใช้กันมาก ยกตัวอย่างชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือเช่น Bayesian Inference หรือว่า Maximum Likelihood ค่ะ เน้นอีกครั้งนะคะ การแบ่งกลุ่มเชื้อไวรัส เราใช้เพื่อเชื่อมโยงการระบาด ไม่ได้ใช้เพื่อบอกความรุนแรง เนื่องจากเราไม่มีข้อมูลตรงนี้สำหรับโควิด-19 และนอกจากนั้น ABC เนี่ยหรือว่า 1 2 3 เนี่ยเป็นชื่อที่นักวิทยาศาสตร์ชอบใช้ ไม่ได้หมายความว่า A ของการแบ่งแต่ละวิธีนั้นจะเป็นเชื้อกลุ่มเดียวกัน สุดท้ายนี้หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ผู้รับชมมีความเข้าใจวิธีที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ในการจัดกลุ่มเชื้อมากขึ้น แล้วก็หวังว่าจะช่วยลดความกังวลเวลามีรายงานถึงชื่อเชื้อกลุ่มใหม่ๆปรากฏขึ้นมาในข่าวได้นะคะ